รอมานานแล้ว แฟนบอลอาร์เจนตินาปลดปล่อยอารมณ์หลังคว้าแชมป์โลกสำเร็จ อาร์เจนตินาเกือบคว้าชัยชนะได้ในช่วงเวลาปกติเมื่อนำฝรั่งเศส 2-0 แต่ช่วง 10 นาทีสุดท้าย แชมป์เก่าสามารถไล่ตีเสมอได้ 2-2 ส่งผลให้ต้องต่อเวลาพิเศษ และลีโอเนล เมสซี่ยิงประตูให้ทีมขึ้นนำ 3-2 แต่เอ็มบัปเป้ซัดจุดโทษตีเสมอ 3-3 สุดท้ายต้องหาแชมป์ด้วยการดวลจุดโทษ และเป็นทัพฟ้าขาวที่ยิงได้แม่นกว่าเอาชนะฝรั่งเศส 4-2 ผงาดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกฉบับตะวันออกกลาง และเป็นแชมป์สมัยที่ 3 ของพวกเขา หลังจากรอคอยมานานกว่า 36 ปี ความสำเร็จในครั้งนี้ทำให้แฟนบอลในอาร์เจนตินาหลายพันคนออกมาร่วมฉลองกันยกใหญ่ บริเวณท้องถนนในกรุงบูเอโนไอเรส โดยเฉพาะที่อนุสาวรีย์เดอะโอเบลิสก์ นอกจากนี้ยังมีแฟนจำนวนหนึ่งที่เดินทางไปฉลองความสำเร็จของประเทศถึงบริเวณภายนอกบ้านเก่าของดิเอโก มาราโดนา ตำนานกัปตันทีมผู้ล่วงลับ ยังไม่หมดแค่นั้น สาวกทัพฟ้าขาวอีกหลายร้อยคนได้ร่วมแสดงความยินดีกับอาร์เจนตินาที่เมืองเนเปิลประเทศอิตาลี ซึ่งเป็นดินแดนที่เสือเตี้ยได้เคยสร้างตำนานเอาไว้กับสโมสรนาโปลี